Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
คุณว่าวันนี้จะมีเกร็ดสนุกสนุก
อือฮึ
ของเด็กโซเวียต
อืม
ต้องเรียกว่าเด็กแสบ
เด็กชาวโซเวียตเหรอเด็กแสบด้วย
เด็กเลยเด็กแสบเราต้องเรียกว่าเด็กแสบ
ทำไมซนหรือยังไง
<laughs> ซนไหมอ่ะคิดว่าก็เอาเรื่องอยู่นะ
<chuckles> อาๆ
เราย้อนไปในปี 1945ค่ะ
ครับ
ก็คือที่สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงมอสโก
อา
ก็มีกลุ่มนักเรียนนะคะจากองค์กรนักบุกเบิกสหภาพทั้งมวลวลาดิเมียร์เลนินชื่อยาวไหม
อะฮะ โอ้ ชื่อเออ
<laughs> เขาเป็นกลุ่มองค์กรที่มีลักษณะคล้ายๆกับลูกเสือของสหภาพโซเวียตนะคะ
อา เดี๋ยวนะก็คือเป็นเด็กนักเรียนชาวโซเวียตใช่ไหมอาครับ
ใช่ใช่แล้วเขาก็เดินทางไปเยี่ยมชมสถานทูตอเมริกา
อืมอือๆๆ
เขาก็บอกว่าก็ตอนนั้นก็จะมีเอกอัครราชทูตนะคะประจำสหรัฐชื่ออเวอริล
เอกอัครราชทูตสหรัฐ
ใช่ประจำโซเวียตใช่ชื่ออเวอริลแฮร์ริมันนะคะเขาก็ออกมาต้อนรับเด็กๆคนนี้พอเยี่ยมชมสถานทูตเสร็จเด็กๆเขาก็นำตราแผ่นดินสหรัฐ
ประจำโซเวียตอา อืม อืมๆ
นะคะ
อืมๆ
ซึ่งแกะสลักจากไม้มอบให้เป็นสัญลักษณ์แบบแสดงถึงมิตรภาพของสองประเทศอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
ที่แบบว่าร่วมมือร่วมใจกันจนเป็นฝ่ายเอาชนะสงครามโลกครั้งที่2ได้
อา
ใช่ไหมคะ
อา
พอได้รับมาใช่ไหมคะตัวแฮร์ริมันเขาก็นำตราแผ่นดินเนี่ยไปติดตั้งที่ฝาผนังภายในสถานทูตเลยคุณน้ำมนต์
อา
แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือผ่านไป7ปี <laughs> 7ปีผ่านไปเขาก็บอกว่ามันมีเจ้าหน้าที่ด้านวิทยุของสถานทูตสหราชอาณาจักรค่ะประจำกรุงมอสโกเขาตรวจพบสัญญาณเสียงแปลกๆแล้วก็พบว่ามันเหมือนมีการถูกบันทึกเสียงภายในสถานทูตสหรัฐ
อา อืม อืม อืม
โดยสถานีวิทยุของกองทัพอากาศสหภาพโซเวียตเป็นผู้เผยแพร่สัญญาณเสียงนี้คราวนี้เจ้าหน้าที่ของสถานทูตสหราชอาณาจักรเขาก็เลยรีบแจ้งไปยังสถานทูตสหรัฐ
อืม อืม
เพื่อแจ้งว่าเฮ้ยสถานทูตคุณเนี่ยจะมีเครื่อง
นี่เธอเออ
ดัดฟังนะเธอต้องมีเครื่องดัดฟังซ่อนไว้แน่ๆเลยอะไรเงี้ยก็มีการกระบวนการค้นหากันเป็นเรื่องใหญ่คุณน้ำมนต์ว่าเฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะท้ายสุดค้นไปค้นมาไปก็ไปเจอเครื่องดักฟังจริงๆ
อา อา เออๆๆ อืม
และไอ้เครื่องดักฟังเนี้ยมันก็อยู่ที่ตราแผ่นดินที่จะเล่าให้ฟังอ่ะ
อืม
ซึ่งสถานทูตรับมาเมื่อ7ปีที่แล้วนะ
อุ๊ย7ปีไม่รู้เรื่องรู้ราว
7 ปีใช่
เอ๊ะแล้วใครจะไปเปลี่ยนบ่งเปลี่ยนแบตยังไงมันต้องมี
ไม่นี่เขาบอกว่ามันเป็นความตั้งใจเนาะต้องแล้วก็แบบว่าเขาบอกมันใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากเลยนะคะ
อา
เพราะว่าเขาบอกเครื่องดักฟังเนี่ยมันทำงานโดยที่ไม่มีสายไฟหรือแบตเตอรี่เลยเพราะมัน7ปีเห็นป่ะ
เออ
เพราะว่ามันป้องกันการตรวจจับ
เฮ้ยแล้วมันทำได้ยังไงเหรอ
คราวนี้เขาบอกว่าหลักการของมันเนี่ยเขาก็เรียกว่ามันก็จะเป็นภาษาแบบว่าเทคนิคหน่อยเขาเรียกว่า
เออ
passive cavity resonator นะคะมันเป็นเครื่องสะท้อนเสียงอะแบบโพรงชนิดนิ่ง
เออ โอ้
ศัพท์มันก็แบบว่าดูไอ้นั้นมากเลยนะคะ
<chuckles> เราก็ไม่เก่งฟิสิกส์อืม
หลักการเอาว่าหลักการง่ายๆของมันคือพอมันมีเสียงอยู่ในสถานทูตนะคะ
อืมๆ
เสียงที่มันมีลักษณะเป็นคลื่นเสียงมันจะวิ่งเข้าไปที่รูรูนี่มันจะอยู่ที่บริเวณจะงอยของปากนกอินทรีอ่ะเรานึกถึงตราแผ่นดินมันเป็นรูปนกอินทรีใช่ไหม
อาของ อเมริกาก็มีอา
มันจะวิ่งเข้าไปตรงนั้นก่อนแล้วมันก็จะมีกลไกสร้างแรงสั่นสะเทือนภายใน
เออ
เปลี่ยนคลื่นเสียงให้เป็นคลื่นวิทยุคุณน้ำมนต์
อื
เทคนิคเขาไฮเทคขนาดนั้นนะเสร็จแล้วคลื่นวิทยุมันจะเป็นคลื่นคนละชนิด
มๆๆๆ มันจะไปได้ไกลกว่า
เอ้ยไม่คืออย่างนี้แล้วเขาก็แอบเอาเครื่องเรียกว่ายังไงนะรถที่มันสามารถจะแปลงสัญญาณได้มาแอบไว้ข้างนอก
จาก แปลงจากคลื่นวิทยุที่ส่งออกมาให้กลับไปเป็นคลื่นเสียง
ใช่ ถูกต้องซึ่งมันจะต้องมีไอ้รถตู้ที่มีเครื่องแปลงสัญญาณมันดักรออยู่ด้านหน้าสถานทูตนึกออกไหมคะหลักการทำงานมันพวกนักสหรัฐเขาเลยตั้งชื่อเครื่องดักฟังนี้ว่า
อา อือๆๆ
The Thing
อืม
เขาว่าเรื่องนี้มันเหมือนว่าหัวอเมริกาหัวร้อนมากแล้วก็รู้สึกว่ามันอับอายมากเพราะว่า
เสียหน้าสิ
มัน7 ปีอ่ะคุณน้ำมนต์
โอ้โฮจะไปความลงความลับอะไรใครเลิกกับใครใครเป็นกิ๊กกับใครนี่โอ้โฮออกไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้มันมีอะไรออกไปบ้างแล้วก็ไม่รู้มีใครแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ถ้าเกิดมันตั้งอยู่ในโถงมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรก็ได้ถูกไหม
เออๆคน
อาจจะไปฟังเรื่องเมาอะไรไปใช่ไหมใช่มันไม่ใช่ห้องทำงานอ่ะ
<chuckles> เออ เออ <chuckles>
ก็อันนั้นก็เรื่องนึงแต่เราก็ไม่รู้ว่าไงแต่เขาอย่างที่รู้ว่าเขาบอกคนเบื้องหลังเนี่ยที่อยู่ในขบวนการนี้ก็คือ KGB อ่ะ
อาแน่นอนอา
ตอนนั้นก็คือหน่วยสืบราชการลับของโซเวียตเขาอะนะคะก็อย่างที่เราทราบกันคราวนี้เจ๊ว่านอกเหนือจากแบบว่าตกใจแล้วอ่ะคงต้องรีบไปแบบ7 ปีที่ผ่านมาฉันพูดเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง
อืม ใช่
มันหายากมากเลยนะ
เออ
ก็เท่ากับว่าอย่างที่เราเคยดูหนังสายลับอะว่าโซเวียตมันจะมีแบบเครือข่ายเนาะหมายถึงว่าพวก KGB ใช่ไหมแบบไปแฝงเขาต้องได้ความลับเยอะไปแล้วแต่ว่าที่มาที่มันน่ารักอย่างที่บอกคือเด็กนะเป็นคนออกมา
ผมว่าเด็กเนี่ยคงไม่รู้อีโหน่อีเหน่แน่เลยอะ
ก็คือครูอาจจะผ่านผู้นำองค์กรออกมาแล้วเขาก็รู้ว่ามากับเด็กเนี่ยมันเป็นที่แบบว่าเรียกว่าไม่น่าสงสัย
ใช่ใช่ๆๆ ไอ้ตัวเด็กอะไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเด็กคงไม่ใช่สปง spy อะไรหรอก
ไม่แน่แต่อย่ารู้ชื่อองค์กรที่เราเล่าให้ฟังอ่ะมันยาวมากเลยนะเห็นไหม
อาๆๆๆๆ
องค์กรนักบุกเบิกสหภาพทั้งมวลวลาดิเมียร์เลนินคุณน้ำมนต์ชื่อมันยาวมากแล้วมันก็คล้ายๆลูกเสือด้วย
แต่เรื่องนี้นะ
ยังไงก็เด็กไม่รู้ใช่ไหม
ที่ผมทึ่งเนี่ยคือผมทึ่งไอ้เรื่องเครื่องนี้มากกว่าว่ามัน่
ใช
ทำยังไงโดยที่ไม่ต้องใช้แบต
ไม่ไอ้นั่นน่ะส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะมองว่ามันเป็นขบวนการใหญ่เลยนะเพราะอย่าลืมว่าหลังจากเนี้ยเขาต้องเอารถตู้มันดักอยู่หน้าสถานทูตเป็นระยะเวลา7
ถูก
ปีเลยนะคุณน้ำมนต์เพราะไม่งั้นมันแปลงคลื่นวิทยุออกมาเป็นคลื่นเสียงกลับมาใหม่ไม่ได้
ใช่ เพราะมันจะต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ใช่
เพราะไอ้คลื่นวิทยุมันก็คง
ก็เหมือนกับสัญญาณวิทยุอ่ะ
แล้วมันคงไม่ได้มีกำลังที่มันจะทะลุทะลวงไปไกล
ไม่ได้ไปไกลใช่
อา
ก็น่าทึ่งเนาะ
น่าทึ่งครับ